ต่อไป
Forest.
Forest แปลว่า
ป่า
สะกด forest
Forest. T ทำไมถึงต้นไม้บังเยอะเลย
ก็ต้นไม้เยอะๆไงครับเลยเป็นป่าถ้าต้นไม้ต้นหนึ่งก็เป็น tree ต้นไม้พอต้นไม้เยอะๆเยอะๆก็เป็นป่าป่ามี forest
เยอะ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 มากเยอะอย่างเงี้ยโล่งโล่งอันอย่างนี้ก็มีต้นไม้เยอะเลย
ครับ ครับ
เลยเป็น
forest
forest
ต่อไป
เนี่ย forest
ครับต้นไม้เยอะๆ
ต้นไม้เยอะเลยเนี่ยต้นไม้เยอะเลย
ครับ ต่อไป
M4
full เต็มแก้ว full
เนี่ยไม่นะ
ครับน้ำเต็มแก้วถ้าน้ำไม่มีในแก้วว่างเปล่าเป็นอะไร
Empty.
empty ว่างเปล่าเอาสะกด full
ตรงนี้ไง empty
ครับ
นะตรงนี้นิดเดียว empty แต่นั้น full
ครับ
F U double L
full ต่อไปครอบครัวอะไรภาษาอังกฤษ
Family.
family อ่ะสะกด
F A M I L Y.
Family ครอบครัว ต่อไป
Finger.
finger นิ้วมีตัวอะไรบ้างสะกด
F I N G E R.
Finger
Finger.
ต่อไป แป้ง
แป้ง
flour
Flour.
มีตัวอะไรบ้างสะกด
แป้งทำไมถึงเต็มเลย
แป้งอยู่ในกระสอบไงครับ
กระสอบ
กระสอบ
กระสอบมันใหญ่เหรอ
ครับ แป้งอยู่ข้างในเอาสะกดแป้งก่อน
F L O U R.
Flour ต่อไป
Firefly.
อันนี้ fire เฉยๆ ไม่ใช่
Fire.
fire ไฟ
ไฟเธอทำไมเขาส่งไฟอ่ะ
ครับ อันนี้คือไฟ สะกดไฟแล้ว fire
F I R E.
Fire ต่อไป
อะไร
อันนี้นกอะไร
นี่ก็
อ่านก่อน อันนั้นเท้า
Fish.
feet มีสองเท้าเลยเป็น feet ถ้ามีเท้าเดียว foot F O O T foot เท้า อันนี้มีมากกว่าหนึ่งเท้า feet สะกด
F W E พี่ได้ลูกจากไงพี่เลยหันไปให้เลิกเลย
ครับ
T
feet เท้า
อันนี้ fail
ไหน
fail
front
front
รั้ว
รั้ว
รั้วเขานึกว่าสนามไง field อันนี้ front รั้ว
อันนี้ไงมีต้นไม้อย่างเดียวเลยไม่เป็น
ครับ ครับ
forest jungle
ครับ ครับ Front รั้ว สะกดครับ
มีต้นไม้ทางเดียวไง
ครับ ครับ
เลยไม่เป็น forest jungle
ครับ
F E N C E
Front รั้ว
รั้วที่เลยอันนี้ต้นไม้เยอะ อันนี้ต้นไม้ไม่เยอะ
ครับ ครับ ต่อไป ตัวต่อไป
Flamingo
ฟลามิงโกสะกด
F L A M I N G O
ฟลามิงโก นกฟลามิงโก เอาตัวสุดท้ายหน้านี้
นี่นะ
ครับ อะไรเอ่ย
Fan พัดลม
แฟนพัดลม
F A T
เอาใหม่ อ่านใหม่
F A N
N แฟนพัดลม
เมื่อกี้พินมัวไป